แมวเหมียวเด็กน้อยมานั่งเล่นกันดีกว่า มานั่งเล่นกันดีกว่ามาสนทนากันหน่อยเร็ว นั่งเล่นสนทนากันหน่อยแล้วอ้ามา ใครจะมาเร็ว มาตรงนี้ใครจะมาทางนี้ อ่าใครจะมาก่อน ใครจะมาก่อนน้องเล็กอยู่ในกรงลูกอยู่ในกรงนะ น้องเล็กพักผ่อนอยู่ในกรงลูกนะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้หายดีก่อนพาออกมาลูกเนอะ มาเร็วไหน ฝนเล็บฝนเล็บ ฝนเล็บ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  มีของเล่นไหมลูก ของเล่นอยู่ไหนหมด อ่ะตุ๊กตาตุ๊กตาโอ้ย เล่นตุ๊กตากับปลา ปอปลาปอปลาปอปลาตุ๊กตาปอปลาปอปลา มา สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย โอ้ย ตุ๊กตาขาดละตุ๊กตาขาดละ ตบหัวตบหัวเลย ตบหัวเลยตบหัวเลย ตบหัวเลยตบหัวเลย ตบหัวมันเลยตบหัวมันเลยน้องเล่นน้องเล่นตุ๊กตา ตุ๊กตาตุ๊กตา เล่นตุ๊กตาน้องเล่นตุ๊กตาเจ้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 า น้องตัวนี้น้องสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ตัวนี้เขาสีน้ำตาล เรียกว่าน้ำตาลน้ำตาลเข้ม น้ำตาลขาว ขาวขาวสองข้าง มากับเพื่อนกันด้วยเพื่อนอยู่ในนั่นนะเพื่อนกับตาเจ็บ เพื่อนตาเจ็บอยู่ในกรงก็ไปขังแยกไปก่อนเนาะ น้อง อ่าน้องสีสีน้องเรียกสีสีก็เจ็บตาเหมือนกัน เจ็บตาอยู่ในกรงครับ ตาอยู่ในกรง เล่นนอกอยู่ เล่นนอกนี่เล่นนอกนี่ มาเลยบ้า ใครจะเล่นหลวงปู่ เล่นกับหลวงปู่มาเร็วน้องอาจารย์ อาจารย์ จึบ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  ดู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  เล่นกันก่อนลูกกันน้องเดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นค่อยกินข้าวตอนนี้เล่นกันก่อนค่ะ เล่นกันก่อนค่ะ เล่นกันก่อนค่ะเล่นกันก่อนค่ะ เล่นกันก่อนมาเล่นกันก่อน น้องตาเจ็บเนาะเดี๋ยวค่อย ก่อนนอนเนี่ยเช็ดตาอีกครั้งแล้วนะตรงนี้ตรงนี้เล่นกับข้างนอกก่อนเนาะ เล่นกับเพื่อนๆนอกก่อน ข้างในกรงอยู่นั้นก่อนเนาะ เอาเล่นเล่นตรงนี้เลย เล่นไหมน่ะ ไม่เล่นเหรอ เล่นไม่เป็นไรไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรแล้วปู่ดู ลองส้มเล็ม ส้มเล็มกินอาหารกุ๊บกุ๊บจับจับ เล็มกินอาหารจุ๊บจุ๊บจับจับอ่า อันนี้ลูกบอลนี่ลูกบอลบอลจู ลูกบอลจู แมวเหมียวก็มีความสุขกันดีครับ มีความสุขดี เล่นกันสนุกสนานกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตรงนี้ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบนเวทีครับเอาแล้ว น้องนั่นก็พี่น้องกัน น้องทองกับน้องเทาเทา เทาใหญ่ พี่น้องกัน พี่น้องกันครอบครัวเดียวกันแข็งแรงดี แข็งแรงกันดี ครับก็ นำภาพน้องๆเหมียว เหมียว ปูให้กำลังใจอะกำลังใจกินอาหารเม็ดรอก่อนนะลูกนะ เขียนเม็ดรอก่อนมา เขียนเม็ดรอก่อนลูกนะกินนะกินอาหารเม็ดตรงนี้อ่ะ จิบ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  เผื่อน้องๆหิวอยู่เนาะจริงยังไม่ถึงเวลากินข้าวอาหารหลักเนาะกินอาหารเม็ดรอก่อนลูกอาหารเม็ดรอก่อนเออ <laughs> กินกันใหญ่เลยครับ หิวใช่ไหมลูก หิวใช่ไหม เออหิวกันใหญ่เลย หิวกันใหญ่กินกุ๊บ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  กินกันกุ๊บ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  มาทางนี้อีกลูกทางนี้อีกลูกกุ๊บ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  กุ๊บกุ๊บกุ๊บ กินกันกุ๊บกับกุ๊บกับกินกันกุ๊บกับกุ๊บกับ ครับอาหารเล็ก อาหารเม็ดสลับเหมียวเล็กไม่มีแล้วเนาะ ทีนี้ก็กินรวมกับของพี่ๆเขานี่แหละ กินรวมของพี่ๆเขาครับ กินรวมกับพี่ๆเขาส่วนเหมียวที่ป่วยอยู่ใน เหมียวที่ป่วยอยู่ใน กรง ก็ กินอาหารเปียกด้วยอาหารเม็ดด้วยนะผสมกันไป น้องเหมียวที่อยู่ข้างนอกนี่ก็ ตอนนี้กินอาหารเม็ด เม็ดผู้ใหญ่ เม็ดสลับเขาเขียนไว้ข้างซองว่า สลับเหมียวโต นะ สลับเหมียวเด็กก็หมดไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับกินไป ก็จะเป็นนะ เด็กเขาก็กินได้แต่คุณค่าอาหารนั้นก็อาจจะ แตกต่างกันไปครับไม่เป็นไร กินอาหาร สดเสริมเอานะ อาหารสดเสริมเอา กับอาหารกระป๋อง อาหารกระป๋องก็มีอยู่นี่อีกสองโหล สองโหลไม่ทราบว่าอยู่ได้กี่วันนะ สองโหลตรงนี้ สองโหล ครับก็ นำภาพบรรยากาศน้องๆเหมียว พักผ่อนยามบ่ายๆคลายเครียด พักผ่อนยามบ่ายๆคลายเครียดให้กับทุกคนทุกท่านที่ดูได้ชมกันขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว ได้จัดส่งอาหาร ที่อยู่อาศัยพร้อมยารักษาโรคให้กับน้องๆเหมียวเด็กวัดปงชัยได้อยู่ได้กินเพื่อสุขภาพ เพื่อชีวิตที่ดี ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับสำหรับที่นี้ก็ขอขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ น้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้ม น้องส้มลิ้มต้องอยู่ในกองก่อนนะลูกนะอยู่ในกองเดิมนี่ก่อนลูกนะ กอง อันใหม่ยังไม่มาลูกเด้อ กองใหญ่ๆยังไม่มานะคือว่าที่น้องจะมาวันนี้ยังไม่มานะลูกเนาะ ไม่เป็นไรนะลูกนะอยู่มาหลายวันอยู่ได้เลยเนาะ <laughs> เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำหลวงปู่ ปู่ถ่ายให้น้องส้มลิ้มเข้าห้องน้ำดูหน่อยดิ ทำอะไรลูก ฉี่ ฉี่เหรอเอาฉี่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  อ่าน้องส้มลิ้มฉี่ น้องส้มลิ้มกินน้ำ <laughs> กินน้ำไหม น้ำเติมให้แล้วไงลูก นี่เติมน้ำให้แล้วนะ เติมน้ำได้ โอ้ย กินน้ำกินน้ำเรื่องกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆครับก็ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนทุกท่านเนาะ ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียว ขอบุญกุศลทั้งหลายจง อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ เดี๋ยวหลวงปู่จะได้ จัดเตรียม เช็ดหูเช็ดตาน้องเหมียวที่ป่วยอยู่นี่เนาะ ครับอาหารก็ให้ไว้เขาอาหารก็ไว้ให้เขากินอันนั้นแหละ เขาก็กินอาหารกันเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่จะย้ายถ้วยอาหารอันบนนี้ลงไปไว้ข้างล่างเนาะ น้องเหมียวก็กินได้ มีอาหารเปียกกับอาหารเป็ด ไว้เขากินกันครับ ครับก็ขอยุติไว้ที่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปสาธุสาธุ ใครที่หิวก็มากินนะนะ ใครไม่หิวก็อยู่เล่นข้างนอกก่อนก็ได้ลูก ยังไม่ถึงเวลาเลยนะอ่าเล่นข้างนอกก่อนก็ได้ นอนหลับบนนั้นก็มี ใครหลับบนนั้น <laughs> ใครหลับบนนี้ส้มทองส้มทองอยู่สูงจัง ส้มทองอยู่บนโน้นมองไปข้างนอกโน้นบนหลังคาโน้นก็มีอีกหลายเมียวอยู่บนหลังคานะ ใหญ่เบียวอยู่บนหลังคาโน้นเลยครับ ครับก็ เป็นความสุขของน้องน้องเหมียวเนาะได้รับความเมตตาจาก เอฟ ซี ศรัทธาสาธุชนเจ้าที่ธรรมทุกๆคนทุกท่านเนาะครับก็ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่คลิปต่อไปสาธุ